เดิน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 นะ
บรรจุกระสุนบรรจุกระสุน
ไปยิงโดนนะยิงโดนยิงโดน
ดาวไปไป เออยิงยิงระยะกูไม่ถึงระยะกูไม่ได้ระยะกูไม่ได้ดิ ซ้ายหักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อยมุมยิงไม่ได้มุมยิงไม่ได้เหี้ย
ได้กูอักซ้ายเปิดกาบเรืออัดมันอัดมันอัดอัดกัปตันมัน
ดอกตามตัวแล้วยิงใกล้ๆเลยวะไม่ไหวแล้วดอก
เร็วเร็วเร็ว reload ด้านขวา reload ด้านขวาไล่ยิงมันมันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว
มันหันได้แค่นี้
เฮ้ยเดี๋ยวกูใส่กระสุนระเบิดไปดีกว่ากูใส่กระสุนระเบิดไปดีกว่า
มันหันได้แค่
ไอ้เหี้ยข้างล่างน้ำ
กวนกลับเรือ
นี้
ท่วมข้างล่างน้ำท่วม ไอ้เพื่อนเพื่อนเรือเราน้ำท่วมจัดกันจัดกัน
เพื่อนมันยิงมาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเรือเรือจะเรือจะล่มแล้วเพื่อนเรือจะล่มแล้วข้างล่างเรือจะล่มแล้วไอ้สัส เรือเราจะล่มแล้ว
เร็วเพื่อนมันยิงมาแล้วเพื่อนยิงขึ้นมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเรือจะล่มแล้วไอ้ก้อง เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตักน้ำก่อนตักน้ำตักน้ำก่อนตักน้ำก่อนไอ้เหี้ยเรือล่ม
กูยิงมันอยู่
เร็วเพื่อนเร็ว
แล้ว
มันประกบข้างแล้ว
ไอ้เหี้ยเรือล่มจริง เรือล่มจริงเพื่อน
เฮ้ยเราโดนแข็ง
ไอ้ก้องเรือล่ม
ไอ้เหี้ยลมจริง
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
กูบอกแล้ว ก็กูบอกแล้วเรือล่มตักน้ำก่อน
ตักอยู่ตักอยู่
เฮ้ยยิงขึ้นใหญ่ก่อนดิตักเหี้ยอะไรมันอยู่ตรงนี้นะ ตักน้ำเหี้ยอะไรยิงแล้วสัตว์ ไอ้เหี้ยเรือมันก็จะแตกเหี้ยเราเหี้ยเรา
เอามัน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 
ไอ้เหี้ยเรือ เรือระวังเรือระวัง เรือระวังเรือระวัง
พวกมึงตักน้ำพวกมึงตักน้ำมันเป็นรูมันเป็นรูซ่อมเร็วซ่อมเร็ว
กูซ่อมอยู่
เดี๋ยวกูไปคุมให้เดี๋ยวกูไปคุมให้
หนาว หนาวไม่ไหวแล้วนะเหี้ยไม้ไม่มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงมาโดนกู
ไม้หมดไม้หมด
หลบหลบหลบจุกจุกจุก
กูซ่อมแล้วกูซ่อมแล้วกูซ่อมแล้ว ยิงมันต่อเลยยิงมันต่อเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยวัยรุ่นเร็วเร็วเรากำลังจะเจอกับมันมันกำลังอ่านมาแล้วเพื่อน
กูบรรจุแล้วกูบรรจุกระสุน กูพร้อมยิงกูพร้อมยิงรอขึ้นลง
ยิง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 อยู่ในระยะทำการรอโผล่รอโผล่
เอา
เอา
มัน
เอ้ยไอ้เหี้ยมันยิงไม่ได้เลยมันใช้กระสุนเหี้ยอะไรมันเนี่ย
ยิง มันใช้กระสุนเวทมนต์มันใช้กระสุนเวทมนต์ ยิงได้แล้วยิงได้แล้วหายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้
มันหายแล้วมันยิงได้ยิงแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยยิงต่อยิงต่อไอ้เหี้ยยิงยิง
เร็วเร็วยิงแล้วไอ้เหี้ย reload ยิงเออเออเอาอีกเอาอีก
ยิงเออ เออจะพังแล้วไอ้เหี้ย
เอาอีก
เฮ้ยเรือเราจะล่มยังดูดิ ยังยังได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กลัวกลัว กลัวกระสุนปืนยิงพลปืนมัน
กูยิงไม่ได้
น็อกอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่ง กระสุนกูหมดแล้วกู reload ยังไงวะ
เฮ้ยมันเลยมันเลยบุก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 
ต้องไปต้องไปรี กูไป
ไปกูยิงแล้วโอ้ย
โอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
กูไป
ไอ้ ไอ้เหี้ยแต่เรือเราจะล่มกูถอยกูถอยกูไปเรือกู ไอ้เหี้ยเรือดวงพัดแล้วเพื่อนจะลง ไอ้กล้องเรือเรามันไป
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว ยูชิแพทบินสาง
ไอ้กล้อง
<laughs> เรือจมแล้ว
ไอ้กล้องเรือดี
กูอยู่บนเรือผี
เฮ้ยมันตายหมดยังมันตายหมดยัง
กูโดดหนีแล้วกูโดดหนีแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
เฮ้ย ไม่ไม่เรือเรือไอ้เหี้ยจมแล้ว
เรือเราจมแล้วเพื่อน ไอ้ไอ้เหี้ยโมดเข้าเกม
ลากกูมา
เอ้ยเรือกูอยู่บนเรือมัน
เรือเราจมแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนเรือเปลี่ยนเรือ
อะ อ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเรือเปลี่ยนเรือ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาซ่อมไม่ทันแล้วเว้ย
เอาเรือมันนี่แหละเอาเรือมันนี่แหละดอขึ้นเรือมันเร็ว
มันเกิดเรื่อยๆ
ฮิว
เรียก
อ่ะ
ยังไงวะฮิวยังไงวะ
อะไรครับ
กินผลไม้
ไอ้น็อตขึ้นไปเร็วซัดมันซัดมันไอ้น็อต
คือกูเพิ่งมาคือแตกแล้วเหรอ
เรือแตกแต่เราได้เรือผี
ค้างค้าง
เอากูค้าง
กู
เก็บ
กูค้าง
ค้าง
ค้างค้างไอ้เหี้ยเติมกาก
กูก็ค้าง
ไม่เซิร์ฟไม่กากเว้ย
เอาไอ้เหี้ยจมน้ำ
เราขโมยเรือมันไม่ได้เหี้ยเราฆ่าเรือมันได้อย่างเดียวไอ้เหี้ยเมกาโลดอนมา
อ้า
ไอ้เหี้ยทำไมกูว่ายขึ้นน้ำไม่ได้ไอ้เหี้ยช่วย
ไอ้เหี้ยเมกาโล
ไม่กระโดด
กูด้วย
ดอนมาตัว
เรือสองตัว
ไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
กูว่ายขึ้นไม่ได้มันบั๊กไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเมกาโลดอนครับไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยยา
กูขึ้นจากน้ำไม่ได้กูขึ้นจากน้ำไม่ได้ตัว
ขอร้องละ
มึงกด spacebar
กูเอียงมันบั๊ก
กด spacebar กด spacebar
เหี้ย ไม่รู้ไม่รู้กูเรียกเรือแล้วกูเรียกเรือกูกลับแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปเกิดเกาะแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยกล้องตัวกูเอียงเรียกกูด้วยทำไมตัวกูเอียงหน้ากูเอียง
เฮ้ยกูรอพวกมึงที่เรือนะเพื่อน
เออ
เรือใหม่เรือใหม่